สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการ Janpandaos เสียงอย่าหายเสียงอย่าหายขอกรี๊ดมาดังๆอีก นี่มันต้องแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้วันจันทร์แบบนี้นะบางทีเราเครียดกับการทำงานมาตอนกลางคืนดู Janpandaos เห็นหน้าพี่ไฮเห็นหน้าผม
เต็มจอเลย
มีความสุข ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะน้องกี้รัฐกรสถิรบุตรนะครับและคุณลีซอธีรเทพวิโนทัยครับ สวัสดีครับ มาที่คุณลีซอครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรียกว่าเป้าหมายของบางกอกกลาสครับตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ก็หวังติด1ใน4ครับเราไม่หวังเยอะค่อยๆเป็นไปตาม step ขึ้นมาอยู่ตรงนั้นแล้วค่อยว่ากันต่อ
ครับตรงนั้นก็เป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นกำลังใจอยู่นะฮะก็ตามครับยังไงก็ติดตามคุณลีซอด้วยนะครับเอามาน้องกี้นะครับพี่ยงสัมภาษณ์ในสาวสวย
น้องกี้จ๋าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างจ๊ะ
ตอนนี้กี้ก็มีซิทคอมเรื่องฉอกอน้ำหวานอันธพาลออกไปค่ะแล้วก็ถ่าย นักสู้มหากาฬอยู่ค่ะ
วันนี้ทั้งสองท่านนะครับก็มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุดมชมศรีฉัน อายุ 43 ปีเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตั้งแต่เด็กก็เป็นนักมวยต่อยมวยมาตั้งแต่อยู่ป.3 มวยไทยก็มี หมัดเท้าเข่าศอกผมต่อยมวยไทยจนถึงอายุ 21 ปีรวมเวลาที่ผมต่อยมวยก็ 12 ปี 12 ปีเนี่ย โอ้ยจะบอกให้นะ เนี่ยร่างกายผมนี่หมดเลยครับโดนเตะก้านคอก็เคยมาแล้วครับมันจะชาๆครับมันจะหลับเคลิ้มไปเลย มันไม่มีการเจ็บปวดหรอกพอได้ยินอีกทีกรรมการนับ3 4แล้วผมดิ้นสู้ครับสู้ครับสู้กลัวกลัวเขาก็นับไปถึง10ไงครับ ชนะมากกว่าแต่ตอนแพ้ขอโทษทีครับ เกือบตายผลจากการชกมวยมา12 ปีร่างกายผมก็ ทำให้เกิดเป็น โรคปอดมันเหนื่อยแล้วมันจะเจ็บมันเหมือนมีอะไรแทงอยู่ บางทีนอนๆไปมัน ก็หายใจไม่ออกเราต้องตื่นขึ้นมาหายใจพักใหญ่ๆแล้วก็นอนต่อเจ็บเลยตัดสินใจไปหาหมอไปเช็คดู หมอบอกปอดฉีกผมผอมมากครับ ผอมกว่าที่แต่ก่อนหนัก68 กิโล ตอนนี้น้ำหนักของผมก็49 กิโล นอกจากเรื่องโรคปอดแล้วผมก็เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น มันจะปวดตรงแผ่นหลังเนี่ย ตรงก้นขบพอดีครับ ไปหาหมอแล้วหมดเงิน100,000ที่ ยโสธรครับ ขายนาครับ ไม่เหลือแล้วตอนนี้ สมบัติของผมก็คือมีเตียงมีพัดลม มีโทรทัศน์อันนี้ของผมครับ รายได้มันน้อยครับ ผมจะต้องซื้อยารักษาตัวอยู่เรื่อยๆ ร้องเพลงคืนหนึ่งถ้าถึง 4-5 เพลงผมก็ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย มันจะเหนื่อยหอบก็แล้วแต่เป็นบางวันถ้าแขกไม่มีเราก็ไม่ได้ ถ้าแขกมีก็ได้300มันต้องสู้ต่อไปครับ เพราะว่า เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ผมอยากได้เงินไปรักษาตัวเอง เพื่อที่ร่างกายผมจะได้แข็งแรง จะได้มี พลังสู้ต่อไป
ขอต้อนรับคุณอุดมชมศรีฉันหมายเลข 21 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครั้งแรกตอนไปชกมวยตอนนั้นอยู่ป .3
ครับป .3
พี่อุดมมีฉายาไหมครับ
มีครับ
ฉายาว่า
โกตุ๋ยน้อยยอดกุมารครับ
โกตุ๋ยน้อย โกตุ๋ยน้อยยอดกุมาร
เขาตั้งให้ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่คือชอบมวยตั้งแต่เด็กก็เลยกลายเป็นยอดกุมารมาจนโตครับเห็นพ่อเขาสอนลูกศิษย์เขา
ครับ
แต่เราก็จำเอาที่พ่อสอนน่ะ
ครับ
ไปฝึกนู่นครับกลางทุ่งนากับเพื่อนไปเลี้ยงควาย ไปฝึกกันยันตั้งแต่เช้ายันเที่ยง
ฝึกต่อยมวยเอง
ครับ
ในร่างกายเนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่ไม่เคยโดนเตะไหมพี่
ไม่เขาเนี่ยเหลือด้วย
ไม่มีครับโดนหมดครับ
โดน
ตั้งแต่นี่เลยครับไล่หมดตั้งแต่เท้ายันหัวเลยครับ
เห็นบอกไอตอนชนะเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
ไอตอนแพ้
ตอนแพ้ครั้งที่แพ้เขาอะแบก9 กิโลความแพ้ตอนนั้นนะครับผมจำจนถึงทุกวันนี้
ครับเป็นยังไงพี่
ผมรอดตายครับจะบอกให้ <laughs> เขาตัวใหญ่กว่าสู้ไม่ได้ลำบาก
เพิ่มขึ้นไป9
ครับเขาไม่ยอมที่จะมาเล่น ชั้นเชิงมวยไทยกับเราครับเขารู้ว่าตัวใหญ่เขาจะอุ้มฟาดอุ้มฟาดที่นี้กรรมการ ลองไม่ทันครับเลือดกำเดาผมไหลตั้งแต่ยก2ยันยก5ไม่ยอมลงจากเวทีแม่นี่ร้องไห้บอกให้ลงพอเถอะพอเถอะ ผมไม่ยอมลงผมจะสู้ สู้ไปจนถึงยก5ต้องแพ้คะแนนเขาอยู่ดีแล้วก็ซ้อมมวยไม่ได้
ครับ
6 เดือนเต็มๆโซอยู่งั้นแหละ
เพราะอะไรถึงซ้อมมวย
มันจุกด้านใน
ครับ
พอกินข้าวก็กินได้นิดๆหน่อยๆมันจะจุกอยู่งั้นนะไปเลี้ยงควายก็เดินตามควายก็จะเป็นลมแต่พ่อแม่ก็ไม่รู้นะ
มันเกี่ยวกับปอดที่เป็นทุกวันนี้เพราะ
น่าจะใช่ครับ
นั่นคือเป็นชีวิตของนักมวยที่ต้องเกิดขึ้นทุกคนไหมครับ 12 ปีที่ผ่านมา ถูกต่อยท้องถูกเตะก้านคอก็มาแล้วล้มมาแล้วลุกขึ้นมาน้ำกำเดาไหลตั้งแต่ยก2จนถึงยก5ก็มาแล้วเป็นไงครับตอนนี้สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ตอนนี้เป็นโรคปอดฉีกผมว่าไอ ไอปุ๊บมันจะมีเลือดออกมาที่ตรงฝ่ามือผมเนี่ยเป็นก้อนเป็นแท่งขนาดนี้
ครับ ครับแล้วการรักษายังไงครับ
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลเขาจะให้ยาไปกินอยู่1 ปี
ครับ
และพร้อมกันนั้นพอผมป่วยปุ๊บได้ประมาณรักษาโรคปอดอยู่เดือนนึง
ครับ
ผมก็นั่งอยู่กำลังถอนตะปูนะครับเพื่อที่จะทำเล้าไก่
ครับ
ลุกขึ้นแล้วพร้อมกับที่หมุนไปข้างด้านหลังอย่างนี้ปั๊บทีเดียว จากนั้นก็ป่วยหนักตรงนี้เลยตรงนี้ชาหมดเลยทีนี้ ขอโทษทีครับ ผมเดินแบบผมจะคานไม่ได้ผมจะคานด้านหน้าอย่างนี้ครับคานไปอย่างเงี้ย ลงจากบ้านเข้าไปห้องน้ำแต่คานโค้งหนีไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้
ครับ
ถึงขนาดนั้นเลย
ครับเดินไม่ได้อยู่11 เดือน
โอ้โห ถึงขั้นว่าเห็นบอกต้องขายที่นา
ขายที่นาครับแม่แบ่งให้ก็ขายหมดเลยครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้ไป หมดค่ายาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ที่แน่ๆก็คือขายนาไป150,000
ทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือแล้วครับ
ที่บอกว่ารักษาจนท้อ
ครับ
แต่ทำไมถึง ไม่รับความช่วยเหลือจากใคร เห็นพี่อุดมบอกว่า
ไม่กล้าคือถ้าจะ เรียกร้องจากญาติพี่น้องน้องนุ่งบางทีผมไม่มีตังค์สักบาทเนี่ยผมขี่รถออกจากบ้านเลยครับ ก็ไปกินข้าวที่ร้านที่ทำงาน ที่ร้านอาหาร
ครับ
คือไม่บอกน้องนะว่าตัวเองไม่มีตังค์
พูดถึงขนาดว่า
เกรงใจเขา
ถ้าร่างกายแข็งแรงอะไรผมก็สู้
ครับผมบอกขอแค่นี้ ถ้าผมหายนะผมสู้เพราะผมเคยสู้มาแล้ว เคยสู้มาแล้ว สู้กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ทำไร่ทำนาตั้งแต่เด็กครับ
มาวันนี้พี่ก็มาสู้อีก
ครับ
ทำไมถึงอยากมาออกรายการจันทร์พันดาว บอกคุณผู้ชมเลยครับ
ก็เป็นความหวัง ของผมที่ ไม่มีที่พึ่งนะครับพูดง่ายๆว่าผมก็ดูรายการแล้ว ผมน่าที่จะพอมาลองสู้ดูบ้าง และเพื่อนก็แนะนำบ้าง ลองสู้ดู เผื่อแล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมนะครับ ที่ได้มาสู้ตรงนี้ ชนะไม่ชนะไม่เป็นไรครับ แต่ที่สิ่งที่ผมภาวนาทุกวันนี้อยากให้ร่างกายตัวเองแข็งแรง ถ้าแข็งแรงแล้วผมสู้ได้ครับ ที่นาผมก็สามารถที่จะเอาคืนได้ เราทำงานได้ทำไมจะไม่มีเงิน จริงไหมครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของนักสู้ครับ ที่ถึงแม้ว่าเขาจะท้อเขาจะถอยร่างกายเขาจะทรุดโทรมแค่ไหนแต่หัวใจเขายังคงเป็นหัวใจนักสู้อยู่เหมือนเดิมครับและวันนี้เขามาสู้เพื่อสุขภาพร่างกายที่เขาบอกว่าถ้าสุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงอะไรเขาก็ไม่ท้ออะไรเขาก็ไม่ถอยครับถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวของพี่อุดมนะครับให้พิมพ์หมายเลข 21 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777 888 ครับ พี่อุดมครับ ถ้าวันนี้ได้เงิน 1 ล้านบาทไป พี่อุดมจะไปทำอะไรครับ
ไปรักษาตัวเอง แล้วก็สร้างบ้านให้แม่อยู่ เพราะปัจจุบันแม่ก็ยังอาศัยบ้านน้องสาวอยู่
ครับ
อยากสร้างบ้านสวยๆให้แม่อยู่อย่างสบายใจ
ครับ วันนี้พี่อุดมจะร้องเพลงอะไรครับ
ยกเมียให้เพื่อนครับ
ยกเมียให้เพื่อน
ครับ
ยกเมียให้เพื่อนเป็นกำลังใจให้กับพี่อุดมด้วยครับเชิญครับ
ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ทำไม จะได้จบเกมสิ้นกัน เพื่อนร่วมสาบานมาทรยศกันยิ่งกว่าดาบฟันลงกลางใจ โอ้ยแม่ทูลหัวเขาลือกันทั่ว ห่างผัวไว้ใจไม่ได้ ไม่เห็นก็แล้วไป ครั้งนี้ตำตาตำใจ จะฆ่าให้ตายกลัวติดตาราง ดวงใจของผัวยกให้เพื่อนทูลหัวและกันจะไม่ขัดขวาง ขอเตือนเพื่อนสักอย่างอย่าได้ทุบตีทิ้งขว้างรักนางให้เหมือนกับกัน โอ้ยจะบ้าตายเสียอกเสียใจ สิ้นเชิงชายมาเหยียบเชิงกัน ซึ่งแล้วเพื่อนฉันเขาเรียกเพื่อนกินเพื่อนกันรู้ไม่ทันเอาเมียกันไป กิน
เชิญครับพี่สุ
ค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วพี่ร้องเหมือนเรื่องราวมันตรงกับตัวเองเลย นะคะใส่อารมณ์ได้ดีมาก สุไม่มีเรื่อง ไม่มีอะไรจะติในเรื่องของการร้อง มีนิดเดียวตรงที่ว่า ติดดึงจังหวะนิดนึงแต่ว่าการร้องทั้งหมดทั้งสิ้นพี่ร้องดีมากๆเสียงพี่ก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะยังไงก็แล้วแต่สุชื่นชมพี่นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความกตัญญูที่สำคัญถึงแม้ร่างกายจะไม่แข็งแรงแต่พี่เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆสุเป็นกำลังใจให้ขอให้หายเร็วๆเพื่อที่จะมาแข็งแรงอีกครั้งต่อสู้เพื่อให้แม่ชื่นใจนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่สุครับ พี่ฮายครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะพี่อุดมที่วันนี้ พวกเราได้มีโอกาสได้ฟังปัญหาของพี่นะคะปัญหาของคนมันมีด้วยกันทุกคนแต่มันจะมีแตกต่างกันไปเนาะพี่เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ให้เห็นอนาคต ของนักมวยแต่ละคนเนี่ย มันไม่สวยหรูเลยอะคุณพี่แต่ละคนเนี่ยพอเลิกต่อยมวยปั๊บจะมีอาการแบบเนี้ยอาจจะตาฝ้าฟางตาไม่เห็นเอ่ยหูไม่ได้ยินอาจจะเป็นการกระทบกระเทือนในการต่อยมวยนะคะพูดถึงเรื่องเพลงนะพี่ขาพี่ร้องได้ดีมากไอ้ที่พี่ดึงจังหวะหนูว่าพี่น่าจะเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมบางทีแบบเราอยากจะไปให้มันถึงแต่ว่า
แต่บางทีเขาพักหายใจก่อนตัดหายใจอารมณ์ไว้ก่อน
ร้องดีเหลือเกินเป็นกำลังใจให้พี่และขอให้พี่หายในวันคืนเร็วๆนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หายครับ พี่ยงครับเชิญครับ
ต้องเขาบอกว่าคุณอุดมร้องเพลงวันนี้ได้เป็นมืออาชีพมาก เป็นนักร้องที่เสียงได้มาตรฐานในโดยทั่วไปของเพลงลูกทุ่งนะฮะ ส่วนเรื่องชีวิตเนี่ยผมว่าคุณอุดมใช้ชีวิตตั้งแต่เด็ก9 ขวบก็ชกมวยแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นคนไทยถ้าบัตรเครดิตนะคุณใช้เกิน มันเอาชีวิตอนาคตมาใช้หมดเลยเอาร่างกาย power ของร่างกายมาใช้ในตัวในปัจจุบันหมดพอถึงอนาคตมันถึงเป็นอย่างนี้ไงฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ถือว่าคุณอุดมทำได้สมบูรณ์และก็ไม่มีข้อติก็ขอให้ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่อยู่บนในห้องส่งในนี้ว่าจะให้คุณหรือไม่ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ น้องกี้ครับ
แค่อยากบอกว่าพี่เหมือนแบบเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคน มันคือเรื่องแบบเรื่องร้ายๆและแย่ๆที่เกิดขึ้นกับคนดีแล้วการมองสถานการณ์ในแง่บวกแล้วแบบ เดินก้าวหน้าต่อไปแล้วทำให้เต็มร้อยอ่ะแล้วกี้รู้สึกว่ากี้ชื่นชมพี่มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องกี้ครับ ลีซอครับมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็อย่างที่พี่ยิ่งยงบอกนะครับคือพี่อุดมเนี่ยค่อนข้างใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะและหนักมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพี่อุดมยังมีสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วก็น่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้คือเรื่องของ พี่เขาเป็นคนร่าเริงเป็นคนยิ้มแย้มอยู่จากการพูดคุยแล้วเนี่ยพี่เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ได้มองปัญหาเป็นเรื่องที่ ต้องทำให้ย่อท้อหรือต้องท้อถอยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าสิ่งตรงนี้ครับจะทำให้พี่เขาผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้คือชีวิตแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกัน background ที่มาเนี่ยที่ผ่านมาไม่เหมือนกันแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมีทางแก้แล้วก็ถ้าเรายังสู้ยังมุ่งมั่นอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้ผมขอให้พี่โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณลีซอครับ ผมเห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกับทุกๆท่านนะครับ นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงของนักสู้ชีวิตจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของสังขารเป็นเรื่องของธรรมดา มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเฉาไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะท้อถอยหรือถดถอยตามร่างกายไม่ได้นั่นคือหัวใจครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของนักสู้ชีวิตที่เขาบอกว่าชีวิตเขาอาภัพเหลือเกินช่วงหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับมาติดตามกันครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ครับ วันนี้ได้มายืนในรายการจันทร์พันดาวแล้ว
ครับผม
ถ้าลูกชายพี่ชัยดูอยู่ มีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
ก็บอกว่า ให้กลับตัวเป็นคนดี